พี่น้องคะ Khawnorknaทำงานเสร็จมานั่งในป่าหน่อยนึงค่ะ ตรงนี้ไม่ไกลไม่อันตรายค่ะ ให้ดูบรรยากาศในป่าโล่งไปหมดค่ะ วัชพืชก็ตายหมดใบก็ร่วงหมดเห็นไหมคะพี่น้องโล่งไปหมดแล้ว นู่นเดือนมีนาตามที่บอกนั่นแหละ กลับมาอีกใบมัน เนี่ยอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะ <laughs> สงสารต้นไม้นะ แต่มันนอนอยู่นะ พี่น้องค่ะลูกค้าให้ของขวัญมากลับมาจากทำงานมาดูสิ <laughs> บัตร คริสต์มาส ก็ทำเองนะเนี่ยเอาบัตรเก่าๆมาแล้วมาใส่พวกเนี้ย คนแก่ก็จะทำเอง โอ้ <laughs> ได้ห้าสิบยูโร ดีนะพี่น้อง คนแก่ที่อายุ เก้าสิบสี่ปีเก้าสิบสองกับเก้าสิบสี่อ่ะที่อยู่อพาร์ตเมนต์ แปดแสนยูโรนั่นแหละ คนแก่ อันนี้ก็อีกคนหนึ่งที่คนสวย พี่บ่าวแกะกินไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้อะไรช็อกโกแลตนั่นแหละพี่น้อง อะไรอยู่อันเนี้ย ขนมอะไร อุ้ย ขนมช็อกโกแลต <laughs> นี่เลยค่ะพี่น้องของขวัญที่คนแก่ให้มาค่ะ ได้เงินก็ดีนะไว้ใช้จ่ายได้ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะเจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเจอกันในป่าอย่างที่เห็นนั่นแหละอย่างที่ Khawnorknaถ่ายให้ดูหน่อยนึงนะโล่งไปหมดเลยแต่อากาศก็ดีนะพี่น้องในป่าแต่ก็มีคนเดินนะเพราะว่าคนก็ต้องออกมาจากบ้านมาเดินแล้วก็มาเดินกับน้องม่งน้องหมานะคะพี่น้องขานั่นแหละค่ะ วันนี้ Khawnorknaอยากเล่าให้ฟังนะ เมื่อวานน่ะ Khawnorknaไปช่วยคนแก่ที่ว่าอายุเอ่อผู้หญิงอะอายุเก้าสิบสองผู้ชายอายุเก้าสิบสี่ปีอะค่ะพี่น้องขา แล้วทีนี้พี่น้องทราบไหมคะเขาโกรธ Khawnorkna Khawnorknaน่ะไปบ้านเขามา ไปบ้านเขาอะ สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะสองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง Khawnorknaไปบ้านเขาอะค่ะพี่น้องขาเป็นไงก็โกรธก็โกรธเรื่องอะไรเหรอคะพี่น้อง ตั้ง กลับ เวลากลับไปสองสาม สองสามครั้งแล้วที่ที่ไปสามครั้งสุดท้ายเอาไว้อย่างเงี้ยนะสามครั้งก่อนน่ะนะ อ่าคือว่าเดือนกว่าๆแล้วนะเขาโกรธ Khawnorknaเพราะว่าเขาอะ ใช้ให้เข้านอกนานะเช็ดประตูเช็ดประตูข้างนอกอะค่ะพี่น้องขาเช็ดกับประตูข้างนอกแต่เราอ่ะไม่ทำข้างนอกค่ะพี่น้องขา แล้วแต่เข้านอกนาก็เช็ดให้เขานั่นแหละเช็ดให้เขาถ้าอากาศดีๆมันไม่เย็นอ่ะก็เช็ดให้เขานั่นแหละประตูทางเข้าเห็นไหมเหมือนบ้านเข้านอกนานะ ค่ะพี่น้องแล้ว ประตู ทางเข้าแล้วข้างนอกมันเราไม่ทำนะคะพี่น้องเราไม่ทำ แต่ประตูอ่ะทุกบ้านจะเปิดประตูเวลาเปิดอ่ะประตูมันเข้าไปข้างในนะมันเข้าไปที่ ที่ข้างในอ่ะประตูมันไม่ออกมาข้างนอกนะเวลาเปิดอ่ะที่นี่อ่ะประตูมันจะเข้าไปข้างใน มันจะเข้าไปข้างในค่ะพี่น้องแล้วทีนี้ พอประตูเข้าไปข้างใน ก็บอกให้เปิดประตูแล้วก็เช็ด มันก็เย็นน่ะนะเวลาเราไปถึงเราก็ทำงานน่ะเราจะถอดเสื้อหนาวเรียบร้อยแล้วเพราะว่าข้างนอก ออกจากประตูบ้านน่ะมันจะเย็นเข้านอกนาเขาเลยบอกไม่เช็ดนะเขาก็โกรธก็บอกว่าเธอมาตรงนี้เธอมาทำอะไรเธอมาเธอมาช่วยอะไรว่าอย่างเงี้ยเธอมาช่วยแล้วทีนี้มันมีในกฎใช่ไหมล่ะ เข้านอกนาก็ไม่พูดนะเพราะว่าเขาแก่แล้วแต่ลูกเขาจะรู้กฎ ว่าเราอะช่วยแต่ข้างในข้างนอกเราไม่ช่วยแต่เวลาอากาศดีนะอารุ่มมารวยช่วยได้นะเล็กๆน้อยๆประตูด้านนอกอะแต่เวลามันเปิดมันเปิดเข้าไปข้างในเห็นไหมคะพี่น้องจ๋า ไอ้ประตูน่ะ นั่นแหละแล้วเขาโกรธนะ นะอาทิตย์นั้นก็โกรธเขาไม่พูดกับข้าวนอกนาข้าวนอกนาอยู่ในบ้านเขาไม่พูดเลย แล้วทีนี้นั่นแหละ พอไม่พูดไปอาทิตย์หลังอีกไปครั้งหลังอีก พอพอไม่พูดนะเขาไม่ชวนดื่มไม่ชวนนั่งทำจริงต้องเออเขาจะชวนนั่งตลอดเลยทำกับเขา ประมาณกี่ปีแล้วอ่ะห้าหกปีแล้วหกเจ็ดปีแล้วแล้วไม่ชวนนั่งก็ไม่เป็นไรเข้านอกนาเขาไม่นั่งนะ ไม่นั่งแล้วทีนี้พอนั้นก็ เอ่อ พออะไรอีกอ่ะพอหลังจากครั้งนั้นก็ไปอีกก็ไม่ชวนอีกนะโกรธเหมือนกับว่าไม่ไม่อยากพูดแล้วให้ผู้ชายอ่ะนะให้ผู้ชายอ่ะออกมาพูดกับข้าวนอกนา ไอ้ผู้ชายแฟนเขาอ่ะนะคุณผู้ชายอ่ะออกมาพูดเขาก็ไม่พูดเลยหน้างอหน้างอแต่บางทีเขาอาจจะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้นะคะพี่น้องบางทีน่ะนะผู้หญิงอ่ะแก่แล้วอ่ะนะเราก็ไม่รู้ ที่รู้เรื่องนึงอ่ะเขาเสียใจที่ว่าแฟนเขาอายุเอ่อที่ว่าลูกเขาอายุเจ็ดสิบอ่ะนะ อ่ามีแฟนนั่นแหละเขานอกนาเคยเล่าให้ฟังแล้วแต่ไม่ได้เอาเรื่องลูกค้ามาพูดนะอันนี้มันเป็นชีวิตประจำวันของเรานะว่าเอ่อเจออะไรมามั่งเขาเลยมาเล่าให้ฟัง ลูกก็อายุเจ็ดสิบอ่ะมีแฟนแล้วก็บอกเขาตอนนั้นเขานั่งเศร้ากันทั้งสองคนเลยเนาะนั่งเศร้ามากๆเลยเขาเล่าให้เขานอกนาฟังว่าลูกเขามีแฟนไปเที่ยวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกันสามคืนทางภาคใต้นู่นแหละไปอยู่ที่โรงแรมสามคืนว่าอย่างเงี้ย <laughs> คนอายุเจ็ดสิบนะลูกเขาอ่ะเขาอายุเก้าสิบกว่าไงเก้าสิบสี่ แล้วทีนี้เขาเขารู้สึกว่าเหงาหงอยเพราะว่าลูกเขามาหาเขาบ่อยค่ะพี่น้องแล้วเขากลัวว่าลูกเขาอ่ะจะไม่มาหาเขาหรือยังไงเราก็ไม่รู้นะตั้งแต่ลูกเขามีแฟนอ่ะรู้สึกว่าเขาอารมณ์ไม่ดี เขาอารมณ์ไม่ดีแล้วทีนี้เขาก็นั่นแหละใช้ให้เข้านอกนาเจ็ดประตูเจ็ดประตูด้านนอกอะนะ ก็มันก็ต้องเปิดประตูแล้วทีนี้นั่นแหละพอนั้นสองอาทิตย์เขาโกรธเข้านอกนาเมื่อวานเข้านอกนาไปไปบ้านเขาวันพุธอะนะ ไปบ้านเขาว่าจะเล่าเมื่อวานแล้วแหละไม่มีเวลากลับมาน่ะนะชีวิตประจำวันน่ะนะพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่มาว่าลูกค้ามาด่ามาประจานไม่ใช่นะ แล้วเมื่อวานน่ะเขา เขาก็ ผู้ชายน่ะออกมาเปิดประตูให้เข้านอกนานะคุณผู้ชายอายุเก้าสิบสี่นะ แล้วผู้หญิงก็เดินเอาซองมาให้เข้านอกนา เอาซองมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวก็กว่าจะได้มาอีกก็หลังจากปีใหม่เพราะว่า อาทิตย์หน้าหลังจากอาทิตย์หน้ามันเป็นคริสต์มาสพอนั้นก็ปีใหม่อีกข้าวนอกนาก็หยุดอีกก็เลยต้องไปวันที่แปดนู้นแหละหาเขาอ่ะพี่น้องขาตรงกับวันหยุดอะนะเขาก็เลยเอาซองมาให้ข้าวนอกนาอย่างที่ข้าวนอกนาให้พี่น้องดูนั่นแหละให้เงินมาห้าสิบยูโรบอกว่าให้ไปซื้อของกินอะไรที่เธออยากกินอร่อยอร่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยเธออยากกินอ่ะซื้อของกินที่อร่อยเขารู้ว่าข้าวนอกนาทำกับข้าวกินเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยกินขนมปังอะนะพี่น้องขา นั่นแหละ เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังแต่เราถ้าลูกค้าโกรธเราหรือยังไงไม่พูดกับเราหรือยังไงเราแสดงอาการอย่างไรไม่ได้นะพี่น้องหรอกนะลูกค้าเขาเราเป็นคนทำงานบ้านเขาไปช่วยเขาอะนะ เราไม่สามารถพูดอะไรได้ข้าวนอกนาก็เงียบมาตลอดนะเงียบมาตลอดไม่พูดอะไรเลย แต่แต่หลังจากครั้งนี้นะ ถัดไปอีกสองอาทิตย์ที่ไปวันก่อนข้าวนอกนารู้สึกว่าเขารู้สึกเสียใจ ที่ที่ที่ทำกับข้าวนอกนาว่าไม่ชวนไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยข้าวนอกนารู้สึกเสียใจ อ่า รู้สึกว่าเขาว่าเสียใจที่ทำที่แสดงให้เราเห็นว่าว่า ว่าเขาว่าโกรธเรานั่นแหละก็เลยนั่นแหละเมื่อวานเอาเอาของฝันมาให้ในวันคริสต์มาสว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเธอก็ไม่ได้แล้วว่าอ่าอ่าวันที่แปด กุมภาถึงจะมามีนาเอ่อมกราถึงจะมาอีกหลังปีใหม่ นั่นแหละนั่นแหละพี่น้องขาเวลาทำงานน่ะเราอย่าไปใส่ใจนะพูดถึงอ่ะ ถ้าเขาจะโกรธอะไรเราอ่ะเราไปต่อว่าอะไรไม่ได้นะลูกค้าน่ะไอ้เขาโกรธไอ้เขาเป็นของเขาไปเราก็ยิ้มอยู่อย่างนั้นแหละค่ะพี่น้องก็มาเล่านะมาเล่าให้ฟังนั่นแหละ มาเล่าให้ฟังคนแก่นะ บางทีเขาอาจจะโน่นนี่นั่นเราก็ไม่รู้นะแต่เรื่องที่รู้ๆเรื่องหนึ่งเรื่องลูกเขามีแฟนอ่ะเขาไม่สบายใจแล้วเขาเหงากันมาสองคน แล้วก็บอกว่าลูกเขามาหาเขาอ่ะอาทิตย์ละสามครั้งพอหลังจากมีแฟนเราก็ไม่รู้ว่ามากี่ครั้งบางทีก็อาจจะสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย มันอย่างนี้แหละนะคนตาแก่แล้วเราก็ยังไม่อายุเก้าสิบเราก็ไม่รู้อ่ะนะพี่น้องกา นั้นเลยก็เลยมาเล่าให้ฟังตลกนะ <laughs> ลูกค้าโกรธโกรธไม่มีเหตุผลเพราะว่า มันมันมันหนาวเปิดประตูแล้วมามาเช็ดอ่ะนะมันมันหนาวอ่ะเช็ดประตูข้างนอกอ่ะ แต่ประตูเวลาเปิดมันเข้าข้างในอยู่แล้วแหละแล้วมันหนาวแล้วทีนี้เข้านอกนาก็บอกไม่เช็ดเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ทำอะไรนั่นนั่นค่ะพี่น้องเพราะมันป่วยง่ายมันไม่มีแดดไงเราจะไม่เช็ดนั่นแหละก็เลยมาเล่าให้ฟัง อย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละเขาให้อ่ะเมื่อวานเอาหอกมาให้ของฝันน่ะนะก็ดีใจก็บอกเขาว่าดูแลตัวเองฉันเจอคุณอีกวันที่แปด วันที่แปดมกราปีหน้า <laughs> ก็มาเล่าชีวิตประจำวันค่ะพี่น้องค่ะมีอะไรเกิดขึ้นก็เล่าหมดแหละข้าวนอกนาน่ะเล่าหมด <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องฝากกดไลค์ให้ข้าวนอกนาด้วยนะคะกดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ